ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ชายหนุ่มนามว่านาวิน เขาเป็นเด็กหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ ขยันขันแข็ง และกตัญญูมาก นาวินอาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่น้องอีกหลายคน ครอบครัวของเขายากจน แทบจะไม่มีอะไรกินเลยในแต่ละวัน แต่นาวินก็ต้องต่อสู้โดยการทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เพราะเขาเป็นลูกชายคนโตของบ้านหลังนี้ จึงต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เขาทำงานสารพัด ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การปลูกผัก การเลี้ยงวัว ตัดฟืนขายของ วันหนึ่ง นาวินไปเก็บฟืนในป่า เขาบังเอิญพบกับพระฤาษีตนหนึ่ง พระฤาษีองค์นี้ใจดี เห็นความดีงามของนาวิน จึงมอบของวิเศษให้เขา ของวิเศษนั้นก็คือดินสอ แท่งดินสอนี้สามารถวาดสิ่งของอะไรก็ได้ให้กลายเป็นจริง นาวินดีใจมาก เขาคิดว่าดินสอนี้จะช่วยให้ครอบครัวของเขาพ้นจากความยากจนได้ นาวินใช้ดินสอวิเศษวาดสิ่งของต่างๆนำไปขาย เขาสามารถหาเงินได้มากมาย ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้น นาวินตัดสินใจเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อหางานทำบ้าง เขาหวังว่าจะได้เงินมากพอจากน้ำพักน้ำแรงที่จะซื้อบ้านใหม่ให้ครอบครัวของเขา แต่ไม่ทันไรที่นาวินจะไปเมืองหลวง พ่อของเขาล้มป่วยลง ลุกไม่ขึ้น ทุกคนในบ้านเครียดมาก เขาใช้ดินสอวิเศษรักษาพ่อของเขาด้วยการวาดรูปยาขนานเอก พอวาดเสร็จ ยาก็กลายเป็นของจริง พ่อของเขากินยาที่นาวินสร้างขึ้น แล้วก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้ง ครอบครัวของนาวินมีความสุขดีใจมากๆที่พ่อหายป่วยแล้ว ข่าวดินสอวิเศษรักษาคนให้หายป่วยได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างมาขอความช่วยเหลือจากเขา นาวินก็ช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มใจ โดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆ ชาวบ้านรักและชื่นชมนาวินมาก ต่างก็อวยพรให้นาวินพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง นาวินได้ยินข่าวลือว่าพระราชินีแห่งอาณาจักรป่วยหนัก หมอหลวงจากทั่วทุกสารทิศต่างๆ ได้ให้ทำการรักษาอย่างไรก็ไม่หาย นาวินรู้สึกสงสารพระราชินีมาก เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังวังเพื่อทำการรักษาพระราชินี เมื่อนาวินไปถึงวัง เขาก็พบว่าพระราชินีมีอาการซูบผอมอ่อนเพลีย ใบหน้าซีดเผือด หมอหลวงบอกว่าราชินีถูกสาปแช่งโดยพระมดใจร้าย วิธีเดียวที่จะรักษาให้หายได้ก็คือ ต้องหาน้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาสูงชันในป่าหิมพานต์มาให้พระราชินีดื่ม พอนาวินได้ยินก็รับอาสาไปหาน้ำมนต์ทันที เขารู้ดีว่าภารกิจนี้เต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็รับปากเพราะอยากจะช่วยราชินี แต่เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อช่วยราชินี นาวินออกเดินทางไปยังยอดเขาสูงชันในป่าหิมพานต์ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าป่าหิมพานต์มันอยู่ที่ไหน และเขาจะไปยังไง แต่ในที่สุดเขาคิดได้ เขาก็ใช้ดินสอวาดภาพเรือเหาะเพื่อใช้เหาะไปยังยอดเขาในป่าหิมพานต์ เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายระหว่างทาง เขาต้องต่อสู้กับสัตว์ร้าย และปีนป่ายหน้าผาสูงชัน และฝ่าฟันพายุหิมะที่เยอะแยะมากมาย แต่แล้วในที่สุด นาวินก็ไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาตักน้ำมนต์ใส่ขวดและรีบเดินทางกลับวังทันที เมื่อนาวินกลับมาถึงวัง เขาเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปให้พระราชินีดื่ม พอพระราชินีดื่มก็รู้สึกดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ อาการป่วยของเธอค่อยๆบรรเทาลง สุขภาพของเธอกลับมาแข็งแรงดังเดิม พระราชาและราชินีรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของนาวินเป็นอันมาก ทั้งสองตัดสินใจยกเจ้าหญิงให้แต่งงานกับนาวิน นาวินและเจ้าหญิงแต่งงานกันอย่างมีความสุข พวกเขาครองอาณาจักรด้วยกันอย่างมีความยุติธรรมและเมตตา ชีวิตของนาวินเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากชายหนุ่มที่ยากจนกลายเป็นเจ้าชายผู้มีทุกสิ่ง เจ้าชายนาวินไม่ลืมความยากจนของตนเอง เขาได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ในวังด้วย อยู่มาวันหนึ่ง อาณาจักรของนาวินก็ถูกโจมตีโดยกองทัพปีศาจ นาวินใช้ดินสอวิเศษสร้างกองพันทหาร เขาวาดภาพทหารที่แข็งแกร่งและกล้าหาญ ทหารเหล่านี้ต่อสู้กับปีศาจและปกป้องอาณาจักรไว้ได้ นาวินปกครองอาณาจักรด้วยความยุติธรรมและเมตตา เขาใช้ดินสอวิเศษสร้างสิ่งต่างๆมากมายเพื่อพัฒนาอาณาจักร เขาสร้างถนนหนทาง สะพาน โรงเรียน และโรงพยาบาล อาณาจักรของนาวินกลายเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองและร่มเย็นเป็นพิเศษ เจ้าชายนาวินและเจ้าหญิงก็ได้ครองอาณาจักรอย่างมีความสุข พวกเขามีลูกหลานมากมาย ลูกหลานของเขาสืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้าชายนาวิน โดยใช้ดินสอวิเศษช่วยเหลือผู้คนและพัฒนาอาณาจักรต่อไป นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้พวกเรารู้ว่าความซื่อสัตย์ ความขยันขันแข็ง และความกตัญญูเป็นสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จ นาวินเป็นเด็กหนุ่มผู้ยากจน แต่เขามีคุณธรรมประจำใจ เขาใช้ดินสอวิเศษช่วยเหลือผู้อื่นและครอบครัวของเขา ในที่สุดเขาก็ได้ดีมีความสุขไปอยู่ในวังและได้แต่งงานกับเจ้าหญิง นิทานของ VASU จบแล้วครับท่านผู้ชมหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะครับ ทั้งเนื้อเรื่องและภาพประกอบ VASU จัดทำขึ้นมา ด้วยตนเองหวังว่าคงจะชอบและคอยติดตามกับผลงานในชุดต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ